สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้เรามาชวนทำกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ หั่นขั้วออกแบบนี้นะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ หัวกะทิค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นพอดีคำนะคะ แล้วก็ใบเตยหอมนะคะ ส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ มาที่ขั้นตอนการทำค่ะ เรานำกล้วยน้ำว้านะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจัดเรียงในหม้อนะคะ จากนั้นเทน้ำเปล่า ให้พอท่วมกล้วยนะคะ เราจะทำการต้มกล้วยนะคะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เราจะต้มประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือจนกล้วยสุกนะคะ ถ้าสุกแล้วนะคะ เปลือกกล้วยจะแตกประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการตักออกนะคะ เราจะต้มกล้วยก่อน เพื่อไม่ให้เนื้อกล้วยเละเวลาไปบวชนะคะ จากนั้นเราจะนำกล้วยไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จากคลิปเราจะทำการผ่าสีนะคะ ผ่ากลางกล้วยแล้วก็ครึ่งอีกทีหนึ่ง การผ่ากล้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของกล้วยด้วยนะคะ หรือว่าตามชอบเลยนะคะ หั่นตามชอบได้เลย เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เราหั่นผ่าสี่ค่ะ มาที่ขั้นตอนการบวชนะคะ เราใช้น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ จากนั้นใส่หัวกะทินะคะ แบ่งหัวกะทิไว้ด้วยนะคะ ไว้ใส่อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ จากนั้นใส่ใบเตยหอมนะคะ เปิดไฟได้เลย ต้มจนน้ำกะทิเดือดนะคะ เข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราจะปรุงรสใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ตรงนี้คนให้ละลายนะคะ ชิมรสดูนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ หลังจากทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่กล้วยน้ำว้าค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้น้ำกะทิอาจจะกระเด็นได้นะคะ เราจะเคี่ยวประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิซึมเข้าตัวกล้วยนะคะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนได้เลยค่ะ ตามด้วยหัวกะทิที่เราเหลือไว้ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จะช่วยเพิ่มความมันให้กับแกงบวชของเรานะคะ ต้มจนเดือดนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ อัตราส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ